วัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำอ่า เปลี่ยนบลูทูธแยกนะครับ เปลี่ยนบลูทูธแยกนะครับ ผมก็เป็นเอ่ออันนี้นะครับ เป็นอ่ากล่องอะไรวะ ของอะไรบลูทูธของอ่า พี ที สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี ที ทู นะครับ ประมาณนี้นะผมก็ ลูกค้าที่เอาไปใส่แล้วก็ให้เสียบเสียงกลางสองข้าง พร้อมๆกันนะครับ ที่ผมเจอปัญหานะครับ ที่ว่าเสียงกลางไม่ออกเมื่อกี้ก็บัตรที่นี้ก็ต้องมันมันก็ออกแล้วครับ ผมต้องเสียบพร้อมกันสองอันแล้วก็ค่อยเปิดนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงนะครับ ปกติเลยนะครับผม
ออกมาเท่านั้นเจ้าชู้
เสียงดีมากครับผมนะครับ
รู้คงไม่เอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนแต่
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปจะตกใจนะครับ
ฉันออกไปก่อนเธอบอก
เสียงแหลมโอ้โหสุดยอด
เธอบอกเงินทองไม่ทำความรักพี่ยังจำทำแทบไม่ได้พักจนเธอเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอพี่ก็เที่ยวใจนะชอบคนแล้วไม่ชอบคนรักโอ้แม่งามคำนี้ไปมีไหมเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์ลาที่ยืน
โอเคนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรแต่เจอคน
ประมาณนี้นะครับผมเนาะ
คนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่เราคนนั้นพูดถึง